สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบุญธรรมนำโชคนะครับ วันนี้แอดมินก็ได้เดินทางมานะครับ ตามตัวเลขแนวทางตัวเลขโชคลาภกับครูบานะครับ วันนี้แอดมินได้เดินทางมาที่วัดถ้ำผีหลอกนะครับ สำหรับงวดวันที่ 16 นะครับ ครูบาเพิ่นจะมีแนวทางให้ตัวใดนะครับ เดี๋ยว ไปติดตามรับชมรับฟังกันด้วยครับเด้อก่อนอื่นแอดมินจะ ไปถวายน้ำให้กับทางครูบาก่อนนะครับเนาะไปรับพรน้ำกับครูบาสักก่อนนะครับเนาะ
มื้อเช้าก็แก้น้ำขึ้นมา4 5 6
จะถวายน้ำครูบาก่อน ครูบานมัสการครับ สาธุสาธุนะครับ
ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคะลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสะตุมาเต ภะวัตวันตะราโย สุขีทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโนจัตตารโอธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พะลัง
สาธุสาธุสาธุนะครับ วันนี้แอดมินก็เดินทางมาแสดงความดีใจกับครูบานะครับครูบาเป็นโชคดีถูกลอตเตอรี่นะครับ32 <laughs> ไปขึ้นเงินนะบ่ครูบา
เจ้าไปอย่างนี้
อ๋อหายเพิ่นไปขึ้นเงินแล้วเนาะครับเนาะ
เจ้าไป
ย่ามาบอกกับแม่นอยู่เนาะครับเนาะ
โอ้ยเป็นยังว่า ครูบายังเกิดอยู่เอ๊ะก็เจ้าบอกเลขเลย
ครับ
ทางถาดข้างนั่นเดี๋ยวครูบาเอา
ครับ สำหรับตัวเลขแนวทางตัวเลขโชคลาภกับครูบานะครับครูบาเพิ่นว่าเพิ่นฝันต่องวดนะครับ เล่าให้ฟังในอยครูบาฝันว่าจังไดเกาะย่ามาบอกคือเก่าบ่
แล้วฝันว่าเขาบอกนะบอกเป็นโตแล้วจะมันเป็นอะไรนะ
ครับ เพิ่นบอกเพิ่นโตบ่ครูบาบ่ได้ตีแม่นบ่
บันตี เปครูบาบ่เปได้แต่เป็นทางเปบ่เป็น
ครับ แต่งวดที่ผ่านมาที่ว่า44ครูบามันเคยออกบ่ครับ
แม่น
อืม
นี่แหละวันที่1เดือนพฤศจิกายนนี่แหละพี่กายกัน
ครับ
พี่กายที่ว่ามันถึงสี่งวดซ้อน
ครับ
ครูบาเจอได้เจ้าเพิ่นมาให้44กับ 446แล้วก็งวดที่สองมาเพิ่นให้36แล้วก็515
ครับ อืม งวดต่อไปบ่ครูบา
แม่นงวดที่มา
มันตรงกับไอ้เพิ่นบอกอยู่บ่ครูบา36
บ่ตรงนะ
อ๋อ
ก็ตามเพิ่นบอกเนาะเพิ่นเคยมาบอก
ครับ
ว่ามาอยู่นี่ก็หลายพรรษาแล้วเนาะเพิ่นจะมาบอกมีแบบนี้ คือเมื่อกี้นี่นะเพิ่นก็บอกผู้เมียก็บอก20ผู้ผัวก็บอก30
ครับ
ก็เลยว่าโอ้ก็เจ้าไปซื้อลอตเตอรี่ไว้
<laughs> ครับ
ผู้ถูกก็ถูกแล้ว ว่าไปซื้อเอาได้บ่
ครับ เพิ่นก็บ่หลายโตนะครับเนาะ
เอาก็2030เนาะ
ครับ
เอาใส่กันก็เป็นเลข3ตัวแม่นบ่
ครับ032
032 230
ครับ
นี่ ครูบาที่แรกครูบาเดินจงกรมเมื่อเลขออกครูบาบ่จักได้ว่าเลขออกพอดี
ครับ
32ก็เจ้าเกี่ยวเข่าอยู่นี่เนาะก็เจ้าละโสกัน
อืม
เลขออกแล้วก็เจ้าโสกันโอ้ยเลขออก44ว่าซั่นว่า
อืมครูบาได้ยินบ่ครับ
แม่นก็เจ้าโสกันดังเลยมันดังขึ้นมาเนาะลม
ครับ
44กับ446ว่าซั่นว่าคือไกลเนาะ <laughs> ครูบา ก็เซยอยู่ครูบาก็เดินจงกรม
ครับ
ก็ บ่มีคือว่าล่ะเนาะบ่ได้โทรศัพท์ก็บ่อันนั้นเนาะมันบ่มีสัญญาณ นอนกลางคืนครูบาจังฝันบัดนี้ ฝันเพิ่นมาบอก ตื่นเช้ามาก็เจ้ามาครูบาไปบินเมื่อน่ะครูบาบ่ได้ไปบิณฑบาตแหมครูบาบ่สบาย เมื่อหลังจากมื้อเลขออกเพราะว่าครูบาก็บอกเขาอยู่ว่าครูบาบ่ค่อยสบายนะ มันย่างไกลแหมพักจักมื้อก่อนครูบาเว้า
ครับ
ครูบาสิพักจักมื้อแล้วครูบาย่างไกลย่างมานี่เป็นตั้งแต่ เข้าพรรษาเนาะ
อ้าวพอออกค่ำที่รถเพิ่นไปไสเพิ่นบ่ได้มาบ่ครับ
ก็มาอยู่มันก็ย่างไปเรื่อยๆแหมเพื่อเขาสิมาก็
อ๋อ อ๋อ ครับ อืม
พูดแล้ว ตีนบ้านหลังนึงก็ได้ ก็สิท่าเขาเจ้ามันก็บ่คือแหม
<laughs> อ๋อครับ มันก็ไกลเนาะครูบา10 โลเนาะครูบาเนาะ
แม่น เพื่อเขาเจ้าสิมาไปกลับเนาะ บ้าก็ย่างคู่มื้อ บัดนี้เลย บ่ได้ไปเขาเจ้ามาวัดยามมื้อเช้า เขาก็ถามโอ้เสียดายเด้ว่าซั่นว่าซื้อบ่ได้ซื้อตัดบ่ซื้อแต่ลอตเตอรี่บ่ เอ้ามันออกตัวใด เจ้าคือโสกันว่าออก44กับ446บ่แล้วมันออก32ว่าซั่น
ครับ <laughs>
กับ044บ่
ครับ044 3ตัวบน2ตัวล่าง32ครับ
ว่าแล้วว่าโอ้ย บ่จักแล้วเลขออกเลข แต่ว่าครูบาก็ ให้เขาเจ้าซื้อลอตเตอรี่ เขาเจ้าก็ซื้อมีแต่ซื้อ3 230 032ไหมเขาซื้อมาไหม
ครับ อันงวดที่ผ่านมาเนาะอันนี้นะครูบาอืม
แม่นเขาเจ้าซื้อไว้นะซุมเขาเจ้าซื้อครูบาบอกเขาเจ้าซื้อ
ครับ
เขาเจ้าบ่ตัดเนาะ เพิ่นก็ให้เท่านั้น
เพิ่นก็ให้บ่หลายโตเนาะครับเนาะ
นี่ในกลางคืนครูบาก็ฝัน เลขออกเลย บ่ได้ไปบิณฑบาตฝันก่อนสิแจ้ง ฝันเพิ่นมาบอก53ว่าซั่นว่า
ผู้เก่าอยู่บ่ครูบา
บ่ได้บ่เห็นคนแต่ว่ามีแต่เสียงแม่น
ได้ยินแต่เสียง อืม
53ว่าซั่นว่า
งวดที่ผ่านมายังเห็นผัวเมียเนาะครับเนาะหาบหน่อไม้
แม่น 53อันนี้มีแต่เสียงนี่ บอกเลยว่า53ว่าซั่น
เป็นผู้ชายไม่ยิ่งครูบา
เหมือนจะ มียิง
อืมยาเนี่ย
บ่ได้บอกหลายตัวเด้บอก53ตัวเดียวเลย
แสดงว่ายา ครับ 53ตัวเดียว
แม่น
ครับ
บอกถึง ในเมื่อเรียกจะมาเนี่ยในมะเร็งเราก็บอกเลย
ครับ
53ไม่ใช่ไปซื้อลอตเตอรี่ไปเลย ตามจริงครูบา เลยว่าจะไปซื้อลอตเตอรี่หาเสี่ยงเบิ่งก็น่าเขายังบ่ทันขายใช่ไหม
<laughs> ครับ
ก็เลยโอ้
มาแล้วมั้งครับวันที่4วันที่5วันที่4สิงหา น่าจะมาแล้วครับ
พอได้ค่ากาแฟว่าคิดว่า
ครับ
แต่เจ้ายังบ่ทันขายมาเช้าถามซุมขายอยู่ลอตเตอรี่มาหรือบ่ ครูบา ได้เลขบ่ฝันอยู่ว่าเขาจะซื้อเสี่ยงไว้ครูบา
ครับ ได้แล้วครูบาก็บ่บอกเพิ่น
ที่ฝันเท่าเมื่อนั่นแหละก็53แล้วบอก
<laughs> บอกตัวเดียวเนี่ย
ที่ว่างวดที่ผ่านมาปีกายนี่มันออก36เลขล่าง
53 ที่จำได้บ่ครูบา
จำได้แล้วครูบาเลขบนก็515นี่
มันก็เป็นตัวกันนะครับครูบา5363ใช่ไหมครับ
บ่กันเลยแหละเอาแบบนิ่งๆเลย
ครับ
อาจารย์เราบอกเลย
บ่ต้องกันเลย
53ดอก
ครับ
บ่กันมันเลข
ปีที่แล้ว3ตัวมันออกตัวยังก่อนครูบา
515
515ครูบาจำได้เลยเนาะครับเนาะ
โอ้ถือที่งวดส่วนนี้
ครับ
งวดสุดท้ายก็19นี่สิ
ครับ
นะครับ ครูบาจื้อครูบาแบบ บ่จื้อเนาะมันก็
บ่ไล่สถิติเก่างวดที่ผ่านมาเสียดายนะครับเนาะ
โอ้ยก็ ได้แต่เพิ่นสิบอกนะ
เพิ่นมาบอก
แต่มื้อนี่ วันที่16พฤศจิกายนสิฮอดนี่แหละเพิ่นบอก53
ครับ งวดวันที่16นี้เนาะ
แม่น ก็
53
บ่ได้บอกหลายตัวบอก53เท่านั้นล่ะ
ได้ยินแต่เสียงบ่เห็น
นี่ 53เท่านั้น
ครับ
บ่บอกหลาย ครูบาก็เลย ก็แต่มื้อนั้นมาก็บ่ฝันเลยบัดนี้ซื่อๆอยู่นะ
ครับ
ก็ยังบ่ฝันเกี่ยวกับ นั่นแต่ว่าเมื่อคืนฝันอยู่บ่เป็นฝันเป็นเลขหรอก แต่ก็แม่นให้ครูบาแปลครูบาแปลเป็นเลขครูบาก็แปลไปง่ายๆเลยนะ
ฝันลักษณะแบบใดครูบาเพื่อเพิ่นซอยเป็นตีใช่ไหมครับ
มันเพิ่นบ่ได้บอกเป็นโลกแต่เป็นเลขแต่ว่าเพิ่นบอก เพิ่นพาขับรถไปนะ
ครับ
ขับรถเพิ่นก็เข้าเกียร์ให้เบิ่ง เพิ่นว่ารถนี่มีอยู่5 คันแล้ว แล้วก็พาขับ ไป ขับมาตกเกียร์สี่
ครับ
ครูบาก็เลยว่าเลข54มันบ่ออก ถ้าออกคือออก53โลดนะครูบา
ครับที่ตัวคนบอกเลย
แม่น
กับโบเนี่ยไว้ให้กันไว้ครูบากับกันไว้
บ่ออกดอก
ครับ
บ่ออกเลข54เพื่อครูบามันก็ไม่ได้
ครูบามันบ่ออกมา <laughs> โมเนี่ยได้ครูบา โอ้เพิ่นมาบอกกัน53แต่ครูบาตีจากความฝันเป็น54
แล้วว่ารถมี5คันแล้วพาขับไปแบบเข้าเกียร์แบบ
ครับ
อยู่เล่นแต่เกียร์สี่แล้วว่าบ่เล่นเกียร์อื่นได้แล้วว่า
ครับ ก็บ่แน่เด้ครับ เพิ่นมาบอกกัน53เพิ่นว่าเรียนตะเกียร์4ก็ เอา4มาเป็นหลักร้อยก็เลย453นี่ครูบา ผมตีความฝันเด้เนี่ย
เลข53นี่เพิ่นบอก3ตัวอยู่แม่นครูบาเว้า
เพิ่นบอกตัวใดอีก
853เพิ่นบอกมา
853ครับ
เพิ่นบอก853เด้อว่าซั่น
กับ 53อัน2ตัว ครับ
ก็ตัวเดียวกันนั่นล่ะแต่ว่าครูบาให้2ตัวแต่เพิ่นบอก853นี่นะ
ครับ
ก็จื้อเท่าเดี๋ยวนี้เลยครูบากันจื้อ
ครับ แต่ก็บ่ได้ฝันอีกเนาะ ก็ฝันเมื่อคืนฝันว่าไปขับรถนี่บ่ครับ
บ่ แม่น แต่ว่าเลข2ตัวของครูบามักนั่นบ่ ถ้าความฝันเมื่อคืนครูบามักนั่น ก็แม่นให้ครูบาแปลบ่ ครูบาแปล95 94 95
94 95
มันจะเป็นเลขขึ้นเลขลงนะ
ครับ
เพราะอย่างเราพาขับไป แล้วเขาเกียร์เขาก็ว่าเขาจะเกียร์ซี่แต่รถมันมีหาคัน
ครับ
มักที่สุดคือ
ตัวคนบอก
บ่เพิ่นคะแนนเตมาเกินมักที่สุดนี่คือ95
ครับ 95
แม่
ครับ
แต่ว่าเพิ่นบอกเพิ่นก็บอกเป็นโตเลยแล้วเพิ่นก็บอกเว้า เพิ่นก็ไล่มาเพิ่นก็มาเพิ่นก็เว้าแล้วเนาะ853นะ
ครับ
แล้วก็เว้าจังซี่853เนาะ
853 53นะครับเนาะเลขตัวเดียวกัน
แต่ว่าผมเปจังเมื่อคืนนี่ครูบาโอ้ย บ่95ก็94เลยเลขนะ
ครูบาแปลแม่นบ่
ถาม แม่นแต่ถามว่ามักตัวใด95 94มักทั้งคู่ครูบา
ครับตัดทิ่มบ่ได้เลยแม่นบ่ครับ
ความฝันเมื่อคืนนี่มันเป็นปัญหาเขาสิบังตัว รถมี5คัน เขาก็พาขับเขาเกียร์รถนี่มันสิมีอยู่5เกียร์แม่นบ่
ครับ
บัดนี้มันเป็นรถรุ่นเก่ารถรุ่นเก่าเฮามันสิมีอยู่4เกียร์เด้5ทั้งเกียร์ถอย
ครับ
รถน่ะมันเป็นรถยี่ห้อเก่ากึกแหม
ครับ
เข้าแต่เกียร์4ถ้าได้แต่เกียร์4ถ้ามักที่สุดคือมัก94ว่าเถอะคือว่า
ไปตัวเกซีเพิ่นบอกพร้อม
แม่น แล้วก็รถมันเป็นรถเก่าไหม
ครับ
บ่แม่นรถใหม่เด้ เป็นรถเก่า
เป็นรถรุ่นเก่าครับ
สมัยก่อนมันสิมีแต่เกียร์สี่เนาะรถกระบะเนาะ มันเป็นรถเบนซินหลายเนาะสมัยก่อนเนาะมันสิมีรถเกียร์สี่ไหม
ครับ
รถสมัยพุ่นล่ะ
ในครูบาในความฝันครูบาก็เป็นรถเก่าสมัยลำบันดึกลำบันเพิ่น
แม่น สมัยเก่า
<laughs> โอ้ยา
แต่คือว่ามักอะไร94
ครับ
95นี่ลองเลยครับ
ครับ ตัวเพิ่นบอกกับครูบา853 835
โอ้ยอันนี้ตายตัวอยู่แล้ว
ตายโตมากอยู่แล้ว อันนี้ตีจากความฝันเนาะครูบาเนาะ
แม่น
พรจากงาเลยง่ายผม โชคดีเด้อผมสิซื้อน้ำแดงมาถวายผมว่าจังซี่ ก็ได้โชคดีๆ
ที่ว่าเพื่อนมักนี่มัก
ครับ
เลขสองตัวนี้95 94 95สองคู่นี่ ออกแท้ๆนะ
ครับ มักตัวนี้เลยแม่นบ่
แม่นเลขโอ้ยเลขสามตัวเขาก็บอกมาเป็นตัวอยู่แล้วเนาะ
ครับ
แล้วก็มั่นใจเป็นบนพร้อมพุ่นละเป็น รางวัลที่หนึ่งพุ่นละ ครูบาก็ว่าโอ้บ่ถูกงวดนี้ไกลแท้เนาะเลขคือมาออก44กับ446เนาะครูบา
ที่นั้น ครับ
ว่าจมไหม
ครับ <laughs> บ่รู้ว่าเป็น32บ่ครับ <laughs> ครับ
บ่ฮู้ได้ครูบา บ่จักมื้อที่เรียกเขาเนี่ยบ่มีน่ะเนาะมีแต่เขาเจ้าเกี่ยวข้าวเขาเจ้าฮ้องสั่งๆไหม
อืม ผู้ใดเอาขึ้นเงินให้ครูบา
เลขออก เป๊ไกล
อ๋อตะเปบ่ครับฝากตะเปไปขึ้นให้
ว่าข้านเข้าไปนะคุณทาง
ครับ อย่างน้อยก็ได้ค่ากาแฟเนาะครูบาเนาะ
โอ้ย
<laughs>
เศรษฐกิจแย่เลยครับ
ครับ เอาสรุปแล้วเพิ่นมาบอกกันคือ835คือ3853
853นะ
853นะครับ
ว่าลอตเตอรี่ออกว่าจะไปซื้ออยู่
ครับ
<laughs> ซื้อไว้เพราะได้ค่ากาแฟนี่แหละ
ต่อมาแหละครับมันที่4ที่5มาอยู่แล้วครับ รายย่อยเป็นมาแล้วลอตเตอรี่ อันสองตัวที่ครูบามาคักๆคือหยังก็ครับเมื่อกี้
อุ้ย5 9 5 4 9 9 5 9 4อย่างเงี้ยมัน
9495นะครับเนาะเอา
แต่ว่าแม่นเลขคู่นี้ก็คักนะ
ครับ กับบหลายตัว9495สำหรับแนวทาง3ตัวนะครับให้ตัดเอาด้วยครูบาจริงๆเนี่ยเพิ่นมาบอก53ตัวเดียวนะครับ ให้ตัด53นะครับตัวนี้ชุดนี้จะเป็น53นะครับแนวทาง3ตัวนะครับ ให้ตัดวินวินเอานะครับ8558 8338 5335นะครับ ซ้ำนี้เนาะครูบาเนาะ
ซ้ำนี่แหละเพิ่นบอกซ้ำนี่
ครับเพิ่นบอกซ้ำนี้ก็ ตามเพิ่นที่เพิ่นบอกนะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ16พฤศจิกายน2567นะครับ
เลขออกมื้อแรกในกลางคืนเพิ่นก็มาบอกเลยก่อนสิแจ้ง
มาบอกต่อหวดเลย
แม่นประมาณตี 3นี่แหล้วเราบอก
ต่อหางเหล็กเลย
ตี 3นี่
ครับ
853นี่เรา
853บอก3ตัวตัวเนี้ย
ได้ยินในหู
ครับ
แม่นบาด
ให้ตัด2 ตัวนั่นนะครับ5335นะครับ
แล้วก็หันก็บ่ฝันเกี่ยวกับเลขแต่ก็โอ้ ผมมักได้ครูบาเว้าเพิ่นเลข53นี่
ครับ
เข้าตาเด้อ เข้าเลยนะไปเลข53เข้าตาเลยนะ
แสดงว่าญาผมว่าญาผมเดาเลยเนี่ยคิดว่าญามาบอกเพราะว่าครูบาบ่เห็นเลยแม่นบ่เป็นไผ
บ่ได้ยินแต่เสียง
ได้ยินแต่เสียง
ปกติครูบาก็ลุกดึกคุมื้อนะ
ครับ
ตี 2เพราะว่าเพื่อเดินเพื่อหยัง
เป็นแนวทางความฝันของครูบานะครับ น่าจะเป็นยาเป็นเจ้าที่มาบอกครูบานะครับบอก3ตัวคือ853นะครับครูบาตีจากความฝันจะมี94กับ95นะครับ ไปหยิบลอตเตอรี่ไว้ด้วยครับเพื่อโชคดีมีโชคลาภนะครับ อาจจะถูกรางวัลใหญ่ก็ได้นะครับรางวัลที่1นะครับขอให้โชคดีเด้อครับเด้อสำหรับแนวทางความฝันของครูบานะครับ ได้แล้วนะครับสำหรับความฝันของครูบานะครับประจำงวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 2567 นะครับ ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ผู้ใดเข้ามารับชมก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภเด้อครับเด้อขอให้โชคมันๆนะครับสวัสดีครับ